14 วันผ่านไปหลังการตัดนะครับ ตอนนี้ข้าวออกมาสมบูรณ์มาก สำหรับแปลงนี้ตัดผ่านไปแล้ว 14 วัน ใบเลี้ยงก็ ลดน้อยลงไปเยอะ ต้นข้าวก็สมบูรณ์มาก ขังน้ำให้ได้ระดับ เรื่องโรคข้าวนะครับ เพลี้ยที่จะลงนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่าใบเลี้ยงมัน บางมาก จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเพลี้ยไฟนอกเสียจากคนที่ ให้ปุ๋ยในช่วงนี้นะครับ หลังการตัดเนี่ย ถ้าให้ไม่ถูกช่วงไม่ให้ไม่ถูกเวลา มีปัญหาแน่นอนกับข้าวที่ตัดใหม่ เพราะฉะนั้นอย่าให้ปุ๋ยนะครับ ถ้าต้องการให้ปุ๋ยจริงๆ ผ่านไปสัก1 เดือนถึง 45 วันค่อยให้ปุ๋ย แต่ฮอร์โมนยังฉีดบำรุงได้ 14 วันเท่านั้นนะครับ